สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ พาบ่าวนุมาตัดผมนะวันนี้นะคะ ชวนบิ๊กกับบอมานะคะ <laughs> บอไปไส้นะคะ ไปซื้อน้ำนะ มาแวะเติมน้ำมันนะ ไปให้ไปซื้อน้ำนะ ภาษาหิวน้ำ ไม่มีที่จอดนะคะ เอฟ ซี รถเต็มเลยนะคะ หลายค่ะคนรถนะคะ เต็มเลยไม่มีที่จอดนะคะบ่าวนุต้องมาจอดอยู่ข้างปั๊มนะข้างที่เติมน้ำมันนะคะ เอฟ ซี พอดีบ่าวนุทักมาถามนะคะ ก็เลยต้อง วางโทรศัพท์ไว้ก่อนนะคะเพิ่นทักมาถามว่าจะเอาน้ำอะไรนะคะ เอาน้ำส้มนะคะ กินสมๆนะคะ อากาศร้อนนะ เราก็มาจอดที่ปั๊มที่วานอนนะคะ เอฟ ซี แล้วก็เดี๋ยวจะ อ่า วันนี้ก็น่าจะค่ำแล้วเนาะพรุ่งนี้ก็จะให้ไปล้างรถล้างอะไรนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าหลังจากสงกรานต์แล้วเนาะขี้ตมเบิดแล้วนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดมันหน่อยนะคะ เติมน้ำมัน แวะมาเติมน้ำมันแล้วก็จะเลยไปตลาดนะคะ พาบ่าวนุไปตัดผมก่อนเนาะป้าจ๋าก็จะได้ซื้อกับข้าวนะคะ <coughs> เปิดแอร์เย็นๆก็ เดี๋ยวคาดเข็มขัดก่อน ไม่คาดไม่ได้นะมันก็จะเสียงดังติ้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 งอยู่นั่นนะกว่าจะถึงตลาด <laughs> รำคาญนะคะ เอฟ ซี อืม ปั๊มนะคะ ที พี นะคะ เอฟ ซี ที่วานอนนิวาสนะคะนี่ก็จอดใกล้ๆห้องน้ำ มาแล้วพระเอกหัวยอง
ไอ้โอ้ยมัน
ฟ้ามืดฝนสิตกอีกแล้วค่ำมาได้เวลา เมื่อวานก็ตกน้อยเดียวนึง <coughs> ข้างตลาดก็บ่มีหม้องจอดตัดร้านใดจ้ะ บ่
ตัดเองดอก
บ่อึดดอกร้านตัดผมเยอะแยะ
จดแนมในเด้อเจเด้อ
<laughs> เราก็ฟ้าวเนาะฝนสิตกบ่เห็นบ่ ฟ้ามืด
จอดจอดที่ชั่วคราว
เดี๋ยวเด้อ
เห็นมามือนั้น ที่สิคิดย่างเลาะ
แม่นบ่ แถวนี้ก็ได้ เดี๋ยวเด้อ
เขามองนี่มันเขาบ่ เสียเขา เดี๋ยวเขากระจกไว้เขา เขาสิหักเอา
ให้อัน บ่ได้ไปตัดได้ผมนะไป
ตัดก็ไปก็ไปก่อนนะเจ้าไปสู่
ฮะ
ตัดไปยังละยางไป
มาตัดได้เขาสิตื่น <laughs> เออจังว่าบ่ทันได้ซื้อสายไฟดอก ถ้าถามเราเบิ่งก่อน ก็ภาษาก็จะไปตลาดนะคะเดี๋ยวถามบ่าวนุนะว่าจะซื้ออะไรไปทำกับข้าวกินแลงนะคะ รอให้เพื่อนตัดผมก่อนนะคะ ป้าดคนหลายแทแนมไปอยู่ตลาดสดนะคะ เอฟ ซี ซื้อกับข้าวก่อนแล้วค่อยออกมาซื้อของใช้นะ เป็นพวกน้ำตาลพวก น้ำปลายังมีอยู่นะก็จะได้ซื้อพวกน้ำมันนะคะ เอฟ ซี น้ำมันรู้สึกจะเปลืองนะคะ ซื้ออะไรเนาะไปให้ลุงเสือ วันนี้ลุงเสือไปหว่านแหนะคะ อากาศร้อนเนาะ ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ทำงานนะก็ไปหว่านแหนะคะ คนเยอะมากนะ เอฟ ซี ที่ตลาดนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยโทรหาบ่าวนุนะให้บ่าวนุตัดผมเสร็จก่อนนะคะ โอ้ช่วงเย็นนะ <coughs> คนก็เยอะกับข้าวก็เยอะนะคะ เลาะดูก่อน บิ๊กบอกอยากต้มกระดูกหมูนะคะเดี๋ยวภาษาจะได้เดินไปดูว่ากระดูกหมูมีหรือเปล่านะคะ กระดูกหมูต้มผักกาดนะคะ โซนนี้อาหารทะเลนะคะ กับข้าวเยอะมากนะคะแต่ว่า มันซื้อไม่ถูกนะคะ ว่าจะกินอะไรดีเนาะเดี๋ยวไปดูกระดูกหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อ โอ้ ไข่มดแดงยังมีอยู่อีกทีนะ
ให้ อะไร
ถุงข่อยก็มีอยู่เอามาเฮ็ดหยัง
พริกพริก ครึ่งกิโลห้าสิบเอาครึ่งกิโลก็ได้ ไปหากระดูกหมูก่อนนะ เอฟ ซี โอ้หมักม่วงสุกบนต้นเล่นเนาะ
จ้าน้ำดอกไม้จ้า
มะม่วงน้ำดอกไม้เดี๋ยวไปเบิ้ง
ม่วงม่วงแก้วเนื้อสด
ไปหากระดูกหมูก่อน
มันมีดอกใหญ่ขึ้นหน่อยนึง มีดอกใหญ่ขึ้นหน่อยนึงโอ้ยจะมาดอกใหญ่จริงๆนะ
โอ้ไข่มดแดงโอ้ยขาอ่อนเห็นขาอ่อนอีกแล้วนะคะเดี๋ยวออกมาค่อยมาซื้อนะคะ ไปดูกระดูกหมูก่อนนะโซนนี้ก็จะเป็นผลไม้นะ เอฟ ซี ออกมาข้างนอกก่อนคนเยอะนะคะ ผลไม้สดนะคะ เอฟ ซี ตลาดวานอนนะก็ เราก็มาซื้อประจำนะคะผลไม้ไปไหว้นะภาษาซื้อตลาดวานอนนะคะ นี่ค่ะซี่โครงนะคะ โลละร้อยสิบแปดบาทนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีกระดูกซี่โครงไหม จะเอาไปต้มผักกาดนะคะ เอฟ ซี กระดูกซี่โครงหมดนะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปดู ในตลาดก่อนนะคะ ตลาดสดมันจะแพงกว่านะ น่าจะประมาณร้อยเดี๋ยวดูก่อนเนาะถ้าแพงมากก็ไม่เอานะคะ ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนะคะ อยู่ตรงนี้มันร้อยสิบแปดบาทเนาะแต่ว่าไม่มีหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู แผงที่ในตลาดสดกันนะคะ โอ้ยมะม่วง กิโลละห้าสิบบาทโอ้เห็นแล้วของชอบนี่ค่ะมะไฟนะคะ ของหมักนะคะภาษาชอบกินนะคะมะไฟ มะม่วงสุกกิโลละห้าสิบบาทนะเดี๋ยวไปดู กับข้าวก่อนนะดูซี่โครงหมูก่อน บ่าวนุก็ตัดผมรอนะคะ หมักพริกนะได้แล้วนะคะ พริกจินดานะคะภาษาจะใช้พริกแดงเนาะพริกจินดา ครึ่งกิโลห้าสิบบาทนะคะ
บ่ได้เอาเงินทอนเราเราเราเอา
คนเยอะมากๆเลยนะ เอฟ ซี เออมันอย่างเนาะ มอเตอร์ไซค์ <laughs> ไม่เห็น อ๋อตกใจนะ รถมอเตอร์ไซค์ <laughs> ตามดากรถใหญ่บ่ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงเสือภาษา ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โอ้ยผักหวาน แกงใส่เห็ดพี่น้อง